ก่อนที่เราจะเรียนเราก็ต้องมา ทบทวนสมบัติของเลขยกกำลังที่เราเรียนมาซะก่อนนะครับ ยังจำได้อยู่หรือเปล่า ฐานเดียวกันคูณกัน เอาเลขชี้กำลังมา ทำไมครับ
บวกกัน
บวกกันก็เป็น a กำลัง n บวก m นะครับ ฐานเดียวกัน หารกัน เอาเลขชี้กำลังมาทำไมครับ
ลบกัน
ลบกัน ยกกำลังซ้อนกัน เอาเลขชี้กำลังมา
คูณกัน
คูณกันคูณกัน อะไรก็ตามยกกำลังสูตรมีค่าเป็นอะไรครับ
หนึ่งหนึ่ง
มีค่าเป็น1เสมอยกเว้นอะไร
เอเท่ากับศูนย์
ยกเว้น0ตัวหนึ่ง ที่ไม่ใช่นะครับ กรณีที่เลขชี้กำลังติดลบทำยังไงครับ
ทำให้มันเป็นเศษส่วน
ทำเป็นเศษส่วนแล้วก็ได้เป็น1ส่วน
หนึ่ง
a กำลัง
เอ
n ใช่ไหม
เอ็น
ในทางกลับกันถ้าตัวส่วนเลขชี้กำลังติดลบ ทำไงครับ
เอามาสลับกันครับ
สลับกลายเป็นตัวเศษก็เป็น a ยกกำลัง n
เอ็น
ในข้อแม้ว่า a ต้องไม่ใช่
ศูนย์
0นะครับ a ต้องไม่ใช่0การคูณเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเหมือนกัน เราจะเอาฐานเนี่ยมา คูณกันเลย แต่ในทางกลับกัน ถ้ามีเลขชี้กำลังเนี่ยที่อยู่นอกวงเล็บการคูณ นอกวงเล็บการคูณ เราก็จะเลขชี้กำลังตัวนี้ กระจายเข้ามาในแต่ละตัวได้เลย นะครับ ข้อสุดท้าย การหารเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเหมือนกันนะครับเราก็สามารถที่จะเอา ฐานเนี่ย มาหารกันได้เลย นะครับและในทางกลับกันถ้าเรา มีเลขชี้กำลังที่อยู่นอกวงเล็บของการหาร เราก็สามารถกระจายเข้ามากับตัวหารทุกตัวได้เลย นะครับนะอันนี้คือสมบัติเลขยกกำลังทั้ง7ข้อที่คุณเรียนไปแล้วนะครับที่คุณเรียนไปแล้ว ทีนี้มาดูโจทย์ข้อที่5ข้อที่5วันนั้นเราทำไป4ข้อแล้วเฉลยไปเรียบร้อยวันที่เราก่อนที่เราจะปิดไปใช่ไหมนะครับเฉลยไปเรียบร้อยวันนี้มาดูข้อที่5ข้อที่5มันต่างจาก4ข้อตรงนั้นคือ มันเป็นทศนิยม
ครับ
เราจะต้องเปลี่ยนจากทศนิยมเนี่ยให้กลายเป็นทศนิยมที่มีฐาน เป็นจำนวนเฉพาะ อย่าว่าต้องดูทศนิยมเลยครับดูนี่ก่อนครับ8ตัวเนี้ยใช่จำนวนเฉพาะไหม
ใช่ครับ
8 8ใช่ไหม8อ่ะ ยังมีอะไรหาร8ได้ไหม
มีครับ
นี่แสดงว่า8ไม่ใช่จำนวนเฉพาะถูกไหมครับแต่2เนี่ยใช่จำนวนเฉพาะไหม2เนี่ย
ใช่ครับ
ใช่แสดงว่า 0.2 เนี่ยคือจำนวนเฉพาะเรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่ต้องแยกตัวประกอบแล้ว แต่8เนี่ยเอามาแยกตัวประกอบก่อนอย่าไปเอา 0.008 เอา8ตัวเดียวก่อน อะไรคูณกันได้8 ครับ
สี่สอง สี่สอง
4 2อะไรคูณกันได้4ครับ
สองสอง
2 2สรุป8ตัวนี้เกิดจาก2กี่ตัวครับ
สามตัวครับ
เกิดจาก2 3ตัว แต่ปัญหาคือมันไม่ใช่8ถ้ามันเป็น8เราก็เป็น2กำลัง3ไปเลยถูกไหมแต่นี่มันไม่ใช่8มันเป็น
ศูนย์จุด
0.008 ผมถามว่าไอ้เนี้ยมันคือกี่ตำแหน่งครับ
สามตำแหน่ง
3ตำแหน่งมันคือ3ตำแหน่ง เมื่อกี้เราได้2คูณกัน3ตัวใช่ไหม
ครับ
ผมถามว่า แต่ละตัวเนี่ยควรมีกี่ตำแหน่ง กี่ตำแหน่งคูณกัน3ตัวแล้วได้3ตำแหน่ง เวลาเราคูณทศนิยมเราคูณยังไง คูณก่อน แล้วค่อยมานับจุดนับตำแหน่งใช่ไหม
ครับ
ถูกไหมครับใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ครับ
2แน่นอนละมันต้องเป็น2แน่นอนเพราะเมื่อกี้เราแยกตัวประกอบของ8มันได้เป็น2ถูกไหม ถามว่าแล้วเนี่ยมันกี่ตำแหน่งล่ะ
ถูกครับ
มันควรไปกี่ตำแหน่ง กี่ตำแหน่ง3ตัวคูณกันแล้วเป็น3ตำแหน่งได้ มันจะต้องตกตัวละกี่ตำแหน่ง
สาม
ตัวละกี่ตำแหน่ง นี่คือกี่ตำแหน่ง
หนึ่งตำแหน่ง
ทำไมถึงเป็น1ตำแหน่ง เพราะอะไรครับ
เพราะมันเป็นสามตำแหน่ง
1 ตำแหน่ง 1ตำแหน่ง อันนี้มันไม่ใช่โซนหนึ่งนะที่ให้ดูว่าเนี่ย1ตำแหน่ง1ตำแหน่ง1ตำแหน่งรวมแล้วกลายเป็นกี่ตำแหน่งครับ
สามตำแหน่ง
3ตำแหน่งเท่ากับสิ่งที่เขาอยากได้ถูกป่ะ ใช่ไหมแสดงว่า 0.008 เกิดจากอะไรยกกำลัง3
สอง
อะไร
0.2
0.2 ทั้งหมดยกกำลัง3 ก็คือ
สาม
0.2 กี่ตัวครับ
สามตัว
1ตัว2ตัว3ตัวใช่ไหมเกิดจาก 0.2 3ตัวเพราะฉะนั้น 0.008 เราก็ไม่ใส่ละเราใส่เป็นอะไรแทนครับ
0.2
0.2 ทั้งหมดยกกำลัง
สาม
3คูณด้วย 0.2 ทั้งหมดยกกำลังลบ5แต่ข้างล่างดิ ข้างล่าง มันเป็นอะไรข้างล่างเป็นอะไร
หนึ่งติดลบ
มันติดลบใช่ป่ะข้างล่างมันติดลบ แต่สังเกตเลขชี้กำลังมันเป็นเลขอะไรครับ เลขชี้กำลังเป็นเลขอะไร
เลขสอง
เลขสองเลขสองนี่เป็นเลขคู่เลขคี่
เลขคู่ครับ
เลขคู่ อะไรที่เกี่ยวกับเลขคู่เลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ ที่ผมเคยสอนคุณไปจำได้ไหม
ครับ
อะไร เพิ่งจะเรียนไปเมื่อก่อนที่จุดไป5 วันเนี้ย จำได้ไหม ถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่จะเกิดอะไรขึ้นกับฐาน เกิดอะไรขึ้นกับฐานถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ ฐานสามารถเป็นได้ทั้ง บวกและ
ลบ
ลบ ใช้แทนกันได้เลยใช่ป่ะจำได้ไหมเราไปเปิดคลิปดูนะครับนะถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่เนี่ยฐานเนี่ยสามารถใช้ตัวบวกก็ได้หรือใช้ตัวลบก็ได้แทนกัน
ลบ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่มันเป็นลบเนี่ย เราไม่ใช้ลบแล้วผมจะเปลี่ยนเป็นใช้บวกแทนได้ไหม
ได้
ได้เพราะเป็นเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่นี่ใช่ไหมครับแล้วทำไมผมถึงเปลี่ยนมาใช้บวกแทนลบล่ะเพราะอะไร เพราะอะไรผมถึงเปลี่ยนมาใช้บวกแทนลบเพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าข้างบนสองตัวเนี้ยมันคือจำนวนอะไร บวกมันจะได้เหมือนกันไงใช่ไหมเพราะถ้าฐานไม่เหมือนกันมันทำอะไรกันไม่ได้ถูกป่ะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องการให้ฐานมันเหมือนกันเราก็เลยต้องเปลี่ยนจากที่มันเป็นลบให้กลายเป็นบวกซะ
บวก ครับ บวก
นะครับทีนี้ฐานทุกตัวเหมือนกันหมดแล้วใช่ไหมเราก็ทำตามปกติเลยครับฐานเดียวกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมา
บวกกัน
บวกกัน 0.2 ยกกำลัง3บวกด้วยอะไรครับ
-5ครับ
-5 หารด้วย 0.2 ทั้งหมดยกกำลัง2เราก็จะได้เป็น 0.2 ยกกำลังอะไรครับ3บวกลบ5 บวกชนลบเป็น
-2 ลบ -2
บวกชนลบเป็นลบใช่ไหมครับลบ3ลบ5เป็นลบ
-2
2ส่วนด้วย 0.2 ยกกำลัง2ทำไงต่อครับ ทำไงต่อครับ ฐานเดียวกันทำไมกัน
หารกัน
หารกันเอาเลขชี้กำลังมา
ลบกัน
ลบกันก็จะกลายเป็น 0.2 ยกกำลังลบ2ลบอีกอะไรครับ
สอง
ลบอีก2ก็จะได้เป็น 0.2 ยกกำลังอะไรครับ ลบ2ลบอีก2เป็น
-4
ลบ4อย่างนี้เราตอบไหมอย่างนี้ตอบไหมครับ
ไม่ตอบครับ
ไม่ตอบเพราะว่าอะไร
เลขชี้ข้างหลังมันติดลบ
เลขชี้กำลังมันติดลบใช่ไหมครับทำยังไงล่ะครับ
ทำให้มันเป็นเศษส่วน
ทำไงครับ โดยการเป็น1 ส่วน
เศษหนึ่งส่วน
0.2 ยกกำลัง
0.2 สี่
4นะครับนะ อันนี้คือลักษณะการทำของข้อนี้นะครับข้อนี้ประเด็นก็คือการ ประเด็นที่อยากให้ดูข้อนี้คือการเปลี่ยนจาก เลขที่เป็นทศนิยมใช่ไหมครับให้กลายเป็นเลขยกกำลังนะครับให้กลายเป็นเลขยกกำลังอันนี้คือประเด็นของข้อนี้ ครับ ข้อที่6ข้อที่6นี้จะซับซ้อนนิดนึง ข้อนี้โอเคข้อนี้มี ฐานไม่เหมือนกันเลยใช่ป่ะฐานไม่เหมือนกันเลยแล้วฐานกลับเป็นเศษส่วนบ้าง ทศนิยม2ตำแหน่งบ้างจำนวนเต็มบ้างทศนิยม1ตำแหน่งบ้างซึ่งไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลย
ครับ
เพราะฉะนั้น เวลาทำต้องค่อยๆดูทีละประเด็น ทำอะไรได้ทำไปก่อนทีละอย่างทำทีละอย่าง อย่างแรก เลขชี้กำลังที่อยู่นอกวงเล็บการหารสามารถทำไมได้ครับ
คูณกันได้
สมบัติข้อที่7เลยสามารถทำไมได้
กระจาย
จ่ายเข้าไป ก็จะกลายเป็น1ยกกำลัง3ส่วนด้วย1ยกกำลัง3ส่วนด้วย2ยกกำลัง
สอง สาม
3คูณกับไอ้ 0.04 เนี่ย ถึงเราจะเปลี่ยนให้เป็นเลขยกกำลังเนี่ย มันก็ฐานก็ไม่เหมือนกับตัวไหนอยู่ดีถูกปะ ใช่ไหมครับฐานก็ไม่เหมือนตัวไหนอยู่ดีเพราะนั้น เราเปลี่ยนให้เป็นสัญกรไปเลย เปลี่ยนให้เป็นสัญกรไปเลย 0.04 เปลี่ยนเป็นสัญกรเปลี่ยนยังไงครับ เปลี่ยนยังไง จุดต้องไปอยู่ หลัง4ถูกไหมก็ต้องเลื่อนจุดถอยหลังกี่ครั้ง
สองครั้ง
2ครั้งจำได้ไหมเลื่อนจุดถอยหลังเลขชี้กำลังเพิ่มหรือลด
ลด
ลดไป2ถูกป่ะคุณก็ได้เป็น4คูณ10ยกกำลังอะไรครับ
สอง
เลขชี้กำลังลดลงไป2ก็ยกกำลังลบ
ลบสอง
2แต่อย่าลืมทั้งหมดยกกำลังอะไรอยู่ครับทั้งหมดยกกำลังอะไรอยู่
สอง
ยกกำลัง2ตัวนี้อยู่ใช่ไหมทั้งหมดยกกำลัง2อยู่
สอง
คูณด้วย5ยกกำลัง2ถ้า 0.04 เราเปลี่ยนเป็นสัญกรได้ไอ้ 0.5 ตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็นสัญกรได้เหมือนกันเด็กใช่ไหม 0.5 เลื่อนจุดถอยหลังกี่ครั้ง
หนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งก็ลดลงไป1ใช่ไหมครับก็กลายเป็น5คูณด้วย10ยกกำลังเลยครับ
หนึ่งลบหนึ่ง
ลบ1อ่ะ ทีละก็ค่อยๆคิดทีละประเด็น ประเด็นแรก1ยกกำลัง3ได้เลย1ยกกำลัง3ได้เลยครับ1ยกกำลัง3ก็คือ1คูณกัน3ตัวใช่ไหม1คูณกัน3ตัวได้อะไรครับ1คูณกัน3ตัวได้อะไร1 คูณ1เนี่ย1กำลัง3เนี่ยได้อะไร1กำลัง3
อะไรนะ สาม
1กำลัง3คืออะไร
หนึ่ง
1คูณ
คูณ
1 คูณ1ได้เท่าไหร่ครับ
หนึ่ง ได้สามครับ
เฮ้ย1คูณ1เป็น
สองเอ้ย
เฮ้ย1คูณ1ได้อะไร
ได้หนึ่ง
1และ1ก็ไปคูณกัน1ได้อะไร
ได้หนึ่ง
แสดงว่า1ยกกำลังอะไรก็จะต้องได้เท่าไหร่อยู่ดีครับ
ได้หนึ่งครับ
1ถูกป่ะใช่ไหม ส่วนด้วย2กำลัง3 2กำลัง3ใส่ไว้ คูณด้วยไอ้4ตัวนี้ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะใช่ไหมยังเปลี่ยนได้อยู่ใช่ไหมครับ4นี่อะไรยกกำลังอะไรได้4
ครับ
4แยก4 4นี่เกิดจากอะไร
สองสอง
2 2แสดงว่า4เกิดจากอะไร2 กำลัง
สองยกกำลังสอง
2คูณ10กำลังลบ2และทั้งหมดยกกำลัง2คูณ5กำลัง2ส่วนด้วย5คูณ10กำลังลบ1ฐานเริ่มคล้ายๆจะเหมือนกันแล้วเห็นไหมใช่ไหมครับฐานเริ่มใกล้เคียงกันแล้ว ทำต่อไป ตัวนี้ เลขชี้กำลังอยู่นอกวงเล็บการคูณสามารถทำไมเข้าไปได้ครับ กระจายเข้าไปได้ใช่ไหมกระจายเข้าไปโดยการเอาไปทำอะไรกับเลขชี้กำลังที่มีอยู่ครับ
ครับ
ยกกำลังซ้อนต้องเอาไป
คูณ
คูณกันยกกำลังซ้อนต้องเอาไปคูณ ก็จะได้เป็น2ยกกำลัง
สี่
2คูณ2เป็น 4คูณด้วย10ยกกำลังลบ2คูณ2เป็น
สี่ ลบสี่
ลบ 4คูณด้วย5ยกกำลัง2แล้วส่วนด้วย5คูณด้วย10ยกกำลัง1ตอนนี้ เหลือตรงนี้ตัวอื่นเป็นจำนวนเต็มหมดแล้วใช่ไหมแต่ไอ้
ใช่ครับ
1ส่วน2กำลัง3เนี่ยมันยังเป็นอะไรอยู่ครับเศษส่วนถูกป่ะใช่ไหม
ตัวส่วน
แล้วเราจะเปลี่ยนยังไงดีครับไอ้ตัวนี้เปลี่ยนยังไงดี ถ้า a กำลังลบ n ได้อะไรไหนลองบอกผมหน่อยสิครับ a กำลังลบ n ได้อะไร
หนึ่ง
1ส่วน a กำลัง
เศษ
n
เอ็น
ถูกไหมใช่ป่ะนะครับอันนี้คือสมบัติของมันถูกไหมใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้าเราทำย้อนจากตัวเนี้ยย้อนกลับมาอย่างนี้ได้ไหมล่ะ ทำย้อนกลับมางั้นไอ้1ส่วน2กำลัง3เราไม่เขียนแล้ว
ได้ครับ
เราไม่เขียน1ส่วน2กำลัง3แล้ว เราเขียนเป็นอะไรดี เขียนเป็นอะไรได้2กำลังอะไร
สอง ลบ ลบลบสาม
ลบ3งงป่ะนี่คือใช้สมบัติย้อนกลับมาถูกไหมใช่ไหมครับใช้สมบัติย้อนกลับมา เมื่อกี้เพื่อนทักมาทำไมลบ1กลายเป็น1นี่ตรงนี้ ใช่ไหมครับ โอเคผม
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
โอเคครับ ทีนี้ ตรงนี้งงไหมตัวนี้งงไหมครับ1ส่วน2กำลัง3กับตัวนี้ใช่ไหมได้ตัวนี้แล้ว
ครับ
ไม่ครับ
ตอนนี้เรามีฐานที่เหมือนกันยัง เราเจอฐานที่เหมือนกันยัง
เหมือนกันแล้ว
ยัง
เหมือนกันแล้วคืออะไรครับ
เหมือนกันทุกตัวเลย
2กับ 2
สองสอง
สอง
ถูกไหมใช่ไหมได้
สิบ
ห้ากับ
คู่มาแล้ว
สิบ
ห้า
10กับ10 5กับ5ใช่ไหมนะครับ
สาม
ฐานเดียวกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน
เอามาบวกกัน
บวกกัน
ได้ก็เป็น2ยกกำลัง ลบ3
ลบสาม
ลบสามบวก
บวก
สี่
สี่
4 10 10มันทำไมกันอยู่ 10
สิบ ชี้กำลังเลขและชี้กำลังติดลบ
สิบ สิบ
อันนี้เนี่ยมันทำไมอยู่เลข10กำลัง4ลบ4กับ10กำลังลบ1ทำอะไรกันอยู่ครับ
หารกันอยู่
เอามาหารอยู่
หารกันถ้าหารกันก็ต้องเอาเลขชี้กำลังมาทำไมกัน
มาลบกันเลย
ลบกัน
ใช่มาลบกันเลย4ลบด้วยอะไรครับ
ลบ
ลบ1
ลบหนึ่ง
ใช่ไหมคูณด้วย5 5ทำอะไรกันอยู่ครับ5
หารกันอยู่ครับ
หารกันอยู่ก็เอาเลขชี้กำลังมาทำไมกันครับ
ลบกัน
ลบแต่ปัญหาคือห้าไม่มีเลขชี้กำลัง
เอามาลบกันก็เป็น ไอ้5ตัวนี้ไม่มีเลขชี้กำลังแสดงว่ามันยกกำลังอะไรอยู่ตัวเนี้ย
หนึ่ง
ยกกำลังหนึ่ง
1ก็เป็น2ลบอะไรครับลบ
ลบหนึ่ง
1ใช่ครับ เราก็จะได้เป็น2ยกกำลังอะไรลบ3บวก4
หนึ่ง
1
ลบหนึ่ง
ใช่ไหมคูณด้วย10ยกกำลังลบลบไปเลยครับลบลบเป็น
ลบห้า ลบลบไปบวก
บวกลบ4บวก1เป็น
ห้า
ห้า
ทำไมสิลบ4บวก1
อ๋อลบห้า
โอ้
ลบอะไรครับ
ลบห้า
เครื่องหมายต่างกันเอาตัวเลขมา
ห้า
ลบกันหักล้างกันเหลืออะไร
ลบกัน สาม
ลบอะไร
ลบสาม
ลบสาม
3ใช่นะครับลบ3คูณด้วย5ยกกำลังเท่าไหร่ครับ
หนึ่งครับ
หนึ่ง
1ทีนี้ ตอนนี้ฐานไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหม ถูกไหม
ไม่เหมือนกันเลย
ครับ
แต่ว่า10ตัวนี้ยังแยกได้อยู่ใช่ป่ะ
สองห้า
ใช่ 2 5หรือ5
ห้าสอง
2ถูกไหมใช่ไหมครับแปลว่าเราก็จะได้ตัวใหม่ว่าเป็น2กำลัง
ถูกครับ สอง
1
หนึ่ง
คูณด้วย
คูณสอง
ห้า
2 คูณ5ทั้งหมดยกกำลังอะไรครับลบ
กำลังหนึ่ง
ลบสอง
ลบ
3 ใช่ป่ะใช่ไหม
สอง เออลบสาม
ลบสาม
คูณด้วย
ลบสอง
5ยกกำลัง
ห้ายกกำลังหนึ่ง
1
หนึ่ง
ทีนี้กำลังลบ3ข้างนอกเราก็สามารถทำไมเข้ามาครับ กระจายเข้ามา
กระจายเข้ามาข้างใน
ใช่กระจายเข้ามา เราก็จะได้เป็น2ยกกำลัง1คูณด้วย2ยกกำลังอะไรครับ ลบ
สาม
ลบ
เอ้ยลบสาม
3 คูณ
สาม
คูณห้ากำลังลบสาม
ด้วย 5ยกกำลัง ลบ3และคูณด้วย5ยกกำลัง
หนึ่ง
1ใช่ไหมทีนี้เจอฐานที่เหมือนกันใช่
มีฐานเหมือนกันแล้ว
มีฐานเหมือนกันอีกแล้ว เราก็เอาเลข
ครับ
นำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย
ชี้กำลังมา บวกกันได้เลย2ยกกำลัง1
หนึ่ง
หนึ่ง
บวก
ลบสาม
ลบสาม
ลบ3คูณด้วย5ยกกำลัง
ห้า ลบสามบวก
ลบ
ลบสาม
3 บวก1ก็จะได้2กำลังอะไรครับ1บวกลบ3ได้
หนึ่ง ลบสี่
สอง
เอ้ย
บวกชนลบเป็น
ลบสอง
ลบ
ลบใช่ไหม1ลบ3ได้ลบ
ลบสอง
2คูณด้วย 5ยกกำลังอะไร
สอง ลบสอง
ลบ
สอง
2แต่แบบนี้มันยังไม่เสร็จเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเลขชี้กำลังติดลบทั้งคู่เลย
ใช่เราก็ต้องเอาไปเป็นตัวอะไรให้หมดเลยครับ
เจ็ดส่วน
เศษส่วน
ใช่เป็นตัวส่วนให้หมดเลย2กำลัง2คูณด้วย5กำลัง2นะครับ ยากไหมข้อนี้นะครับมันก็จะ งงๆนิดหน่อยเพราะขั้นตอนมันเยอะถูกป่ะใช่ไหมใช้สัญกรณ์มารวมด้วยนะครับ นี่คือที่จะสอนวันนี้นะครับที่จะสอนวันนี้นะ ถ้าใครยัง ไงยังไม่ได้อย่างไรก็เดี๋ยวผมจะส่งคลิปเข้าไปคุณก็ไปย้อนดูนะครับนะ การบ้านวันนี้นะครับ ก็คือแบบฝึกหัดท้ายบทหน้า159นี่แหละ แต่ให้ทำข้อ2ใหญ่ ข้อ2ใหญ่ให้ทำข้อ3และข้อ4นะครับให้ทำข้อ3และข้อ4แบบ แสดงวิธีทำ นะครับแบบแสดงวิธีทำ นะ